ไหนอ๋อเป็น
ไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ อ๋อแต่ก็เก็บหมอนได้เหมือนกัน
ก็เหมือนเบาะรถยนต์เลยอันนี้เหมือนเบาะรถยนต์เลย
อ๋ออันไหนไหนเก็บหมอนเก็บหมอนเก็บหมอนยังไงคะ
อ่ะ อันนี้ท่าแรกก่อนใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คืออีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมเหมือนกับที่ลูกค้าที่เป็นโรงแรมสั่งไหมไม่แน่ใจว่ารุ่นไหน
ค่ะ เออเออ
เขาก็จะมีก้านแบบตรงกับก้านแบบสองแง่งเหมือนเบาะรถใช่ไหม
ค่ะ
นี่ คือที่เนี่ยเขาดีเขาทำ ละเอียดอะ งานละเอียด
อ่ะก็เก็บได้เก็บไว้ด้านหลังเลย
ดูดีเรียบร้อย
อ่ะแล้วกดนอนสิคะ
เหยียบนะ
ใช่
เหยียบได้เลย
ก็คือ
one touch อ้อนี่ one touch นะเกาหลีก็เป็น
อ่า
one touch
อ่ะแล้วตัวหมอนก็คือ เก็บอย่างนี้เลย
ก็อยู่แบบเรียบร้อยเลย
อืม
นี่ เดี๋ยวไป test ที่เราได้นะ เราก็กำลังทำออฟฟิศให้บูเช่ไปอยู่ในออฟฟิศเรา พัฒนาไปเรื่อยๆ SOMOBEAUTY ยกระดับตัวนี้ก็เป็นตัวยกระดับให้
เจอกัน เจอกันที่ SOMOBEAUTY นะคะ
SOMOBEAUTY ขาย high-end ขึ้นมาเป็นบูเช่ บูเช่ไทยแลนด์เมื่อกี้เจยองบอกแล้ว Welcome บูเช่ไทยแลนด์
เธอได้ป้ายใส่ป้ายของบูเช่เลย
เนี่ย
เป็นพนักงานของบูเช่
มีป้ายบูเช่บูเช่เป็นบูเช่
เป็นพนักงานบูเช่